ไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งจะต้องพักแข่ง มานานขนาดนี้ เพราะอาการบาดเจ็บ จริงๆวันนี้ก็แอบตื่นเต้นที่จะได้กลับมาลงสนามแข่งอีกครั้ง ถึงแม้มันจะเป็นแมตช์ one day แต่ก็หวังว่า วันนี้จะทำได้เต็มที่แล้วก็ enjoy กับรอบนี้ค่ะ อีกหนึ่งอาทิตย์เองอะ <laughs> พอไหมยังไม่รู้เลยเนี่ย เพิ่งกลับมาซ้อมเอง แต่มันจะไปออกรอบ plan ไว้ อา <coughs> ทิตย์นี้คือ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหาโปรให้ โปรเขาเช็คสวิงหน่อย เพราะว่าไม่ได้เข้าไปตีให้โปรดูสวิงมาแบบ ครึ่งปี <laughs> ก็เดี๋ยวไปดูว่าวันนี้จะออกรอบเป็นยังไงบ้าง อากาศน่าจะดีด้วย ไม่อยากจิงส์ วันนี้มาซ้อมที่วินเซอร์ค่ะ ออกรอบวัน ที่สอง วันที่สามแหละ อากาศดี ก็ เตรียมพร้อม เหลือเวลาอีกหนึ่งอาทิตย์ จะได้คุ้นชินกับการเดิน สิบแปด หลุมหลังจากที่ห่างไปนาน แล้วก็ get some shots see some shots ในสนามในภาพจริง ก็เดี๋ยวไปดูกันครับ กลางแฟร์เวย์ กูดเลย ถึงบอล ฮึบ ไม่ถึงอะ ไม่เหนื่อยนะ แต่ว่าวันนี้อากาศมันอึมครึมนิดหน่อย แต่ก็ไม่ร้อน
ก็ดีแล้ว
ก็เดินสบายๆ แต่ว่าง่วงนอนอะ อยากกินขนมอีกแล้ว
เก็บเบอร์ดี้มากี่หลุมแล้ว
เอ้ยหนึ่งหลุม
แล้วหลุมสองอะ
โอเค
อะไรนะพูดดี
โอเค หลุมสามโอเค <laughs> สามพัด ความที่มันห่างจากการออกรอบไปนานมากๆ ก็ แล้วก็ไม่ได้ค่อยได้ซ้อมด้วย ก็อาจจะต้องไปกลับเข้าไปเช็คสวิงกับโปรนิดนึง เพราะว่าสวิงมันยังไม่ค่อยเสถียรขนาดนั้น คือมันอ่อนซ้อมด้วยแหละช่วงที่พักมันก็พักอะเนาะ ก็เลยไม่ค่อยได้ซ้อม ก็เลยอยากจะไป check up กับโปรอีกสักครั้งหนึ่งก่อนที่จะไปลงแข่ง สร้างความมั่นใจให้ตัวเองว่า สวิงเราพร้อม เอ่อมากแค่ไหน แล้วก็ทำ drill อะไรเพื่อที่จะให้ เรามีความมั่นใจแล้วก็มี มีความแม่นลูกแม่นยำมากกว่าเดิม ใช่ คือไปตีอ่ะ มัน ก็ตีได้อะ
อืม
แต่ว่า ความที่มันห่างไปนานใช่ไหม
อืม
มันไม่ได้จับไม้ แล้วพอไปลงสนามบางทีมันพลาดแล้วก็แบบ
อืม
มันต้องคิดอะไรนะ <laughs> งงปะมันแบบ
เออ
มันแบบ คือ คือมันก็รู้นะว่าตัวเองพลาดแบบตรงไหนอะสมมติว่า มันตีฮุกอย่างเงี้ย มันเหมือนว่ามัน หน้ามันจะถลำอ่ะ มันค่อมอ่ะ
อืม อืม
เออ แต่ก็ มันเหมือนว่ามัน มันไม่รู้ว่าต้องโฟกัสอะไร ก็เลยแบบอยาก check up
อืมอืม
เฉยๆ
สวัสดีครับโปเต้นะครับประพังกรอิทธิรชัยครับผมผมสอนอยู่ที่ Never Four Golf Center นะครับ
อืม
คิดว่าถ้ายิ่งเป็นโปรแข่งอ่ะยิ่งต้องมีโค้ชดูเลยแหละเพราะว่าผมรู้สึกว่าการที่โปรไปแข่งอ่ะรายละเอียดเล็กน้อยอ่ะสิ่งที่เรามองไม่เห็นมันก็สำคัญเนาะ คนที่จะสามารถดูให้ได้อ่ะก็ไม่ใช่ตัวเองต่างหากก็ต้องเป็นคนอีกคนหนึ่งที่คอยช่วยดูผมรู้สึกว่า ต่อให้เป็นโปรก็ต้องมีโปร คอยดู อืม
ไม่ดีนะ
โอเคแพรเดี๋ยวพี่ถามหน่อยว่า
อืม
ความรู้สึกตอนตีนะ ตัวหรือแขนเร็วกว่าตอนเนี้ย
ตัว
ตัวใช่ไหมโอเค อันนี้ขอเป็นทางการนิดนึงนะ
อืม
เออ ถ้าอยู่ดูตรงช่วงช่วงเนี้ยที่ที่ที่พี่ถามว่าตัวหรือแขนอะ
อืม อ่า
จะสังเกตว่า ตอนที่ยูดึงมาถึงประมาณตรงเนี้ยตัวยูยังเซตอยู่ที่ position เดิมอยู่ อ่ะสังเกตสังเกตตรงหัวไมค์ก็ได้โอเค
อ่า
เนี่ยในในมุมเนี้ย หัวไมค์อยู่ประมาณนี้ถูกปะ
อืม อืม
มืออยู่ประมาณมุมนี้ ไม้ชี้ตรงลูกถูกไหม
อืม อืม
ตอนยู downswing ลงมา อ่ะสังเกตนะว่า มือเนี่ย มันดึงลงมาต่ำกว่าเดิมละ
อือฮึ
แต่ตัวยังอยู่ set position เดิม
แปลว่า
แปลว่าตอนเนี้ย sequence ที่ออกมาตอนเนี้ยมันเป็นล่างก็คือ lower body
อืม
และ skip upper body ไปแขนก่อน
อ๋อ
อ่ะแขนมันมีการทำงานค่อนข้างเร็ว จะสังเกตว่าตอน impact
อ๋อตัวมันหยุดปะ
แขนซ้ายมันงอไว้
อ่าอ่าอ่า
อ่าเพราะว่าดึงแขนลงมาแบบ feel ข้อมือกับแขนมันเร็วอ่ะ
อ่าอ่า
เออหลังลูกมันเกิดจากตรงนี้แหละ
อ๋อ
เออเห็นปะอีกทีเออ feel นี้
อ๋อโอเค
อืมแล้วก็ ปล่อยไปอ่ะเห็นปะขอที เดี๋ยวเพิ่งตีทำทำ feel ก่อน ฮึบ ไปเลย เห็นปะเริ่มโดนข้างบนแล้วเห็นนะ
อืมอืม
อ่ะลองทำสวิงเดียวแบบจังหวะเดียว
อันนี้ดีอยู่นะ
อืม อืม
เต้นเจ้า ไม่ได้ซ้อมมาสองวันก่อนแข่ง เพราะว่า ตึงมือนิดหน่อย แต่ว่าพรุ่งนี้ก็เหมือนไปออกรอบไง สนุกสนุกชั่วโมง พรุ่งนี้ออกหลุมสิบแปดก่อนหลุมแรก <laughs> ออกหลุมจบดิออกหลุมสิบแปด ไม่ก็ตีเสียขึ้นเลยครบ
เออตีเสร็จแล้วจบ
จบเลย
กลับกลับบ้านเลย หลุมเดียว
แล้วแล้วพรุ่งนี้ทีมงานไปยกใหญ่เพราะว่า กลับไปแข่งครั้งแรก แล้วแข่งวันเดย์ทีมงานประมาณแปดสิบคน
เฉพาะของ
ฮะ